ยิ่งกับมาเกตเลย
โอแม็ก PA บวก
จะกูเป็นเพจยังไง
<laughs>
โบแม็ก PA บวก
กลายพันธุ์ไปหมดแล้ว
สับสนทางเพศ
ร้อนวันนี้ไม่ร้อนเท่าไหร่
จากที่สับสนอยู่กลายเป็นสับสนขึ้นเรื่อย
จริงอันคือ
จะสิเป็นกระเทยจะสิเป็นสาวสองจะสิเป็น
อ๋อที่
เกย์ผมยาวจะสิเป็น
เป็นสับปะรดแล้วไอเหรอ ทำไมหนู
สรุป
เขาบอกว่าแก้ไอ
ชอบอะไรนะใช่ไหมแล้วสุดท้ายมันก็รักกันใช่ปะหนังไอ้เรื่องอะไร
อ๋อทำไมหนูดูใน Google เขาบอกว่าแก้ไอ ไม่ใช่เหรอ น้ำมะนาวอะไรพวกนี้
ดูอันนี้แล้วคนยูริมานี่เร็ว คือวันนี้
ๆพี่อามจะว่าดุเกตไปยุคคืออาม
ถูกต้องบอสสุดเลย
อ๋อทานสับปะรดไอ กินไปตั้งครึ่งถุง โอ้ย <coughs> ค่ะเก่าๆได้ปะเนี่ย
จริงๆแล้วอาร์ต
สวัสดีค่ะพี่หญิงค่ะ
ขอพูดตรงนี้เลยว่าจริงๆแล้วอาร์ตเป็นนะคะ
พี่ทำผมแบบนี้บ่อยๆไหม
เรา
พี่น้ำพี่น้ำทำผมแบบนี้บ่อยไหม
อะไรนะ ไม่เคยทำเลยนี่ครั้งแรก
เอาทำไมทำได้
พี่เจนนี่เหรอหัวแรก
ได้สบายใจ
ครั้งแรกในชีวิต แล้วก็เรียนรู้ไปเรื่อย
ไม่
ๆไม่ค่ะ
มียาอยู่ค่ะ ข้างบนนี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ที่เขาบอก
ชวนเพื่อนกินข้าวละดิโอสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะคะ
โอเคค่ะไม่กินแล้วค่ะ
เก็บอันพวกลูกโป่งออกไปไว้ข้างนอก
อุ้ยกินไปแต่หมดหลาย
บอดบอกบอดเสร็จแล้วบอก
ถูกต้องบอกค่ะนี้เห็นแบบ
มันเกิด
ทำเอง
ทุกคน
อ๋อคนมา
ไลฟ์ก่อนนะฮะ
แต่เดี๋ยวหนูรอถุงเท้า
จะไปซื้อข้าว เก็บ
อุ้ยซื้อฝากซื้อหน่อย จะไปซื้อร้านไหนถ้าไปร้านยายอันยายยังก่อนยายอึ่งอันฝากซื้ออันนั้นหน่อย
เปิดจ้า
ไม่
เปิด
ถ้าซื้อข้าวอ่อนฝากซื้ออันผัดอะไรก็ได้ผัดกะเพราอย่างนี้ก็ได้ โอเคไหม
ขอใส่
ใส่เลยค่ะ
เอาข้างถ้าเป็นข้าวเอาเป็น
มอมี่เขาเราไปขายเขาไหม
บัวครับถ้าไปซื้อข้าวไหมถ้าจะไปซื้ออย่าง
ถูกต้องบอกค่ะ
ยายอึ่งเปิดอยู่ซื้อขนมเจน ขนมเจนเด้อเอาน้ำไทย
ป้าจะสระผมยังไงวะเนี่ย
แม่เอามาขึ้นมาเองเนี่ย
เอาน้ำไทยตีนไก่
น้ำให้มันบอมี่
โอเคไม่เป็นไร
มีแต่กะมันก็มีแต่กะทิ
กระดันลากระน้ำไทยกะทิน่ะ
โอ้ยน้ำไทยว่าสั่น
กระน้ำเขาเอิ้นน้ำไทยใจกะทิน่ะ อันว่าใจกะทิเขาเอิ้นน้ำเหล้า
บ่เคยได้ยิน
กะทิกับ
กล่องไหนไม่มีเน็ตผมก็เลยไม่ได้ใส่
เอาบ้านน้ำตาลเอิ้นพี่สันบอก
ใช่
เออใส่กะทิน้ำไทยว่าใส่กะทิน้ำเหล้า
ใช่มันข้นๆอ่ะนะถ้ามันใส่น้ำแบบสวยจังหนูค่ะยังไม่ได้แต่งหน้าอยู่ครับหัวกะลาน
เดี๋ยวเลือกลูก
พี่น้องกันโอกาสตอนนี้ มีเพื่อนเมตตา คืนไปนะคนละเล็ก ขอบคุณสำหรับกาบอย
มันไม่โก่งเข้าบ้านเหรอ
เราวางผมเลยก็ได้ ไม่ต้องมีอันนี้
ผมก็ไม่มี
เอา
ผมมีสีนี้
ตลก เอาไม่ได้เลยนี่
นี่ก็คือผมสีไหน
ของหอยผมสั่น
โอ้ยน่ะ บ่มีอ่ะ
ทำยังไงล่ะบัดนี้
ใส่โกะเลย
อันนั้น
มันผู้หญิง
ใส่โก้ก็สวยค่ะ สวยเลยแหละใส่โก้
ผมกับมันเลยอ่ะ
เอาไม่มีผมหนูจะทำยังไงอะ
เป็นกูนี่โบนี่โกโกกับมี
มี
เอามา
แต่ว่าโกของลีโอเนี่ย
แต่เราก็ต้องมีผม
แบบใหญ่มากเลยนะ
เงี้ยต้องหัวน้ำตาลเนี่ย
ไม่เอาใส่
เต็มเต็มโดนออกมานี่เลย
โอ้ยไม่เอาไม่เอามันไม่สวย
ไม่ น้ำตาลใส่โกแล้วก็ใส่มงกุฎเลย
เพราะว่า
แต่มาดูไหม
อัน
โอ้ยมันไม่สวยนะถ้าใหญ่อะ
ก่อน
ไปเอามาก่อนไป
แล้วก็บอกให้เอาลงมา
แม่ถ้าใหญ่หนูไม่ใส่นะมันไม่สวย
โกของลีโอ เนี่ยเต็มนี่เลย
มีกรงน้องด้วยไม่ใช่หรอ
ไม่มีค่ะแม่
แต่ครับผม
ถ้าไม่มีผมมันก็ไม่สวยแม่ ไปซื้อผมดีกว่า โอ้ยวันนี้ก็ไม่ว่างอีก
มือเลี้ยงคุณ
สวยอยู่
ก็จะเอาไว้นั่น
ไม่สวยจริง ๆ ใส่มาหมดละ วันนี้ไปซื้อผมก่อน
ได้
คนชมน้องยูริเยอะมากเลย
เดี๋ยวพออีกแล้วมาได้พี่
ป้าพี่อาร์ตหน้าตอบมาก พอปัด
ก็คือคนถามมาเลยพี่ก็ไม่ตอบแล้วเพราะว่าหน้าตอบพี่ที่ตอบเนี่ย
แต่ว่าหล่อหน้าเข้มหล่อเวอร์สุด
น้องมีต่างหู
ๆ อ๋อทำไมพูดอย่างนั้นนะ เหมือนพระเอกเกาหลี
แต่หัวเราะเคยบอกว่าคือเบรกโชว์ดี ไอ้บ้าอะไรแต่
ชมแบบไม่ลืมหูลืมตาไง ชมไปก่อน
เรื่องมองมาเลย
ขอบคุณน้องน้ำตาลหวานน้อยด้วยนะ เอาติ๊กต็อกหัวเต็มอยู่หมดเลยเนี่ย
สีไหนล่ะแม่
มีแก้ว
จังสิคือ
อยู่ในตะกร้าของเจนนี่ใช่ไหมเอาให้พี่เขานะ
ก็นุ่มหมดเลยอ่ะ ไม่ต้องทำอะไรอีกแล้ว
โอ้ยชอบมันลิงเสน่ห์มาก
ลิงเสมัย
ชอปเปอร์ใส่หัวเร็วชอปเปอร์ต้องใส่หัวเลย
เหมือนเดอะโกสเลยอ่ะ
เบาดี
พี่เอาแป้งที่เขาใส่
โอเค
เดอะโกเรดิโอ
ว้าว
ไป
ว้าวเขาแต่ได้บอกไม่ได้บอก
อะไรนะ
อารีให้น้องยูรีก่อน
ปัดแก้มรอแล้วกัน
เอาแบบไหนเนี่ยอันนี้ก็มีแต่เนี่ยเหมือน
ปัดแก้มรอนะ โอเคไหม
นี่นี่
ว้ายเราจะมาปัดแก้มรอนะคะทุกคน หัวตึง
พี่อาร์มีขนตาไหมครับ
ก็ต้องใส่
มีมีมี